สวัสดีครับลูกค้าที่ลูกค้าเห็นนี่นะจะมีของมาลดราคาให้ลูกค้า ก็มันจะมีของใหม่ของเก่านะเดี๋ยวตัวไหนเป็นของใหม่ตัวไหนเป็นของเก่าเดี๋ยวเฮียต้อย จะบอกลูกค้าเลยนะก็เห็นสต็อกมันรกๆก็ให้ลูกน้องมาจัดมันก็เหลือไม่กี่รุ่นนะลูกค้ารุ่นหนึ่งก็เหลือไม่กี่ตัววันนี้ราคาพิเศษเลยนะเฮียต้อยจะรับประกันให้ลูกค้า1ปีด้วยนะอย่าง power ตัวนี้นะลูกค้า2ตัวเนี่ยมันตัวใหม่ 100% เลยนะตัวล่างนี่ก็เขายี่ห้อคอมสันนะเป็นรุ่น PA 800 800 ตัวนี้นะก็คือ 1,800 วัตต์นะ 1,800 วัตต์ก็ขับ 18 นิ้วโครงปั๊มนะขับ 18 นิ้วโครงปั๊มได้ 6 ใบนะ 18 นิ้ว 1,000 วัตต์นะของที่เฮียต้อยใช้อยู่นะ 1,000 วัตต์ 18 นิ้วโครงปั๊มได้ 6 ใบเลยนะถ้าโครงหล่อก็ได้ 4 นะตัวนี้นะตัวล่างนะตัวล่างนะก็ 18 นิ้ว 6 ใบนะลูกค้าข้างละ 3 ถัดมาก็เป็นตัวบนฮะตัวบนนี่ก็ 1,200 วัตต์นะ ตัวบนนี่ 1,200 วัตต์นะ PA รุ่น PA 400 นะ 1,200 วัตต์ก็ขับ 18 นิ้วโครงปั๊ม 1,000 วัตต์ดอก 1,000 วัตต์แม่เหล็ก 220 อ่ะที่เฮียต้อยทำอยู่นะได้ 4 ใบข้างละ 2 นะอิ่มๆนะลูกค้าอิ่มๆเลยนะข้างหลังนะลูกค้าข้างหลังอันนี้ก็จะเป็นรู speakon นะรู speakon นะรู speakon ต่อลำโพงอันนี้ก็เป็นสายอันนี้ที่ถ้าเกิดลูกค้าไม่ได้ใช้สาย speakon นะใช้สายเปลือยก็ต่อลำโพงได้เหมือนกันนะจะมีให้เลือก2แบบเลยนะก็อันนี้ก็คือ ต่อ jack phone ก็ได้นะต่อ jack phone ก็ได้หรือสาย XLR ก็ได้นะเฮียต้อยก็มีให้เลือก2แบบเลยนะอย่างปุ่มนี่ก็ ปุ่มตัดปุ่ม cross power นะเป็น cross power ตัวนี้เป็น cross power นะ ถ้าลูกค้าชอบเบสหนักๆลูกค้าก็กดปุ่มเลยฮะเป็น cross power 2ตัวนี้เหมือนกันเลยนะ อันนี้ก็ปรับความถี่นะความถี่ซ้ายขวาจะมีพัดลมให้2ตัวแรงๆเลยนะพัดลม2ตัวตัวนี้ก็เป็นฟิวส์ตัดไฟนะเวลาไฟฟ้ามีปัญหาขึ้นมาหรือว่าไปต่อข้างนอกไฟฟ้าข้างนอกมีปัญหาขึ้นมาช็อตเชิดขึ้นมาเนี่ยก็ฟิวก็จะตัดเลยนะลูกค้าอย่าง2รุ่นนี้นะ2รุ่นนี้นะคือ2รุ่น400กับ800เนี่ยข้างหลังเหมือนกันเลยนะใช้งานเหมือนกันเลยนะไอ้2ตัวเนี่ยมันจะเป็นของใหม่นะ มันเป็นของตัวอย่างเป็นของตัวอย่างที่อยู่ในห้องทำงานเฮียน่ะอยู่ก็หลายเดือนแล้วตอนนี้เฮียก็มาให้เอามาขายให้ลูกค้าเป็นราคาพิเศษเลยรับประกัน1ปีด้วยนะรับประกัน1ปีด้วย PA 400 นะตัวบนนี่นะ ตัวบนเนี่ยก็จะขับ18นิ้วได้4ใบเลยนะโครงปั๊มนะ18นิ้ว4ใบโครงปั๊มดอก1,000 วัตต์นะลูกค้า ราคาแต่ก่อนเนี่ยเฮียต้อยขายอยู่ราคา 8,990 บาท เฉพาะตัวบนนะเฉพาะตัวตอนนี้เฮียต้อยลดราคาให้ลูกค้าพิเศษเลยนะลดราคาเหลือ 6,990 บาทก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันเก็บเงินปลายทางได้นะลูกค้ารับประกันให้ลูกค้า1ปีเลยของใหม่กิ๊ก 100% เฮียต้อยการันตีให้เลยนะ ตัวล่างก็รุ่น PA 800 นะเป็นรุ่น PA 800 นะลูกค้ารุ่น PA 800 นะ PA 800 เนี่ยก็คือ ก็ขับ 18 นิ้วได้6ใบ 1,800 วัตต์นะ 1,800 วัตต์ 18 นิ้วได้6ใบนะของปั๊ม ดอก 1,000 วัตต์นะ ราคาแต่ก่อนเฮียต้อยขายอยู่ 12,000 นะ 12,000 แต่ตอนนี้เฮียต้อยก็ลดราคาให้ลูกค้าเป็นราคาพิเศษเลยนะ ลดให้ลูกค้าเหลือ 8,990 บาท ก็ฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางได้เฉพาะตัวล่างนะก็มีเหลืออย่างละตัวนะลูกค้าก็เหลือแค่นี้นะถ้าใครได้ก็โชคดีนะลูกค้าถ้าลูกค้าอยากได้นะลูกค้ารีบเลยนะลูกค้าก็บอกแอดมินเลยเอา power ที่เฮียต้อยลดราคาเนี่ยราคาพิเศษตัวพิเศษเลยนะตัวคมสันรุ่นถ้าลูกค้าจะเอารุ่น PA 400 ลูกค้าก็บอกแอดมินเลยเอารุ่น PA 400 ลูกค้าก็บอกแอดมินเลยอยากได้รุ่น PA 800 ก็ลูกค้าก็บอกแอดมินเลยนะเหลืออย่างละตัวนะอย่ารีบเลยให้ลูกค้าเฮียต้อยก็ยังเสียดายเลยว่าของดีๆนะอยากเอาไปให้ลูกค้าใช้ดีกว่าตัวนี้ก็เป็น power เหมือนกันแต่ขับ15 นิ้วนะ15 นิ้วดอก500 วัตต์ได้2ใบนะต้องบอกลูกค้าก่อนตัวเนี้ย3ตัวเนี้ยเป็นของใหม่ของใหม่ 100% เลยนะของใหม่ 100% นะรับประกันให้ลูกค้า1 ปีด้วยนะ3ตัวเนี้ยเหมือนกันแต่ว่าตัวบนเนี่ยตัวบนนี่อาจจะดู สีซีดหน่อยนะแต่ก็เป็นของใหม่ 100% ตอนนี้มันเด็กเขาไปเก็บไว้ที่สต็อกนานก็ไม่ได้ใส่ถุงพลาสติกไว้ไม่ได้ใส่กล่องไว้ก็เลยตั้งอยู่ที่ชั้นก็เป็นของใหม่ 100% นะลูกค้าของใหม่ 100% ก็จะมีเหลืออยู่ 3-4 ตัวนี่แหละที่ลูกค้าเห็นนี่นะวัตต์นี่จะเท่ากันนะวัตต์นี่จะเท่ากันเลยนะ800 วัตต์นะ800 วัตต์เนี่ยก็ขับ15 นิ้วได้2ใบอันนี้เฮียต้อยก็แกะออกมาจากกล่องเลยของยังไม่เคยแกะจากกล่องเลยนะถ้าเกิดลูกค้าอยากได้รุ่นไหนนะบอกแอดมินเลยนะถ้าลูกค้าอย่าง3ตัวเนี่ย3ตัวเนี่ยมันก็ขับ15 นิ้วได้2ใบนะ15 นิ้วได้2ใบดอกก็ดอก500 วัตต์นะถ้าลูกค้าอยากได้ รุ่น MBA CA1 นะลูกค้าอยากได้เป็นรุ่น CA1 นะลูกค้าก็บอกแอดมินเลยว่าจะเอารุ่น CA1 แต่ลูกค้าอยากจะเอาเป็นนากาชิรุ่นนากาชิตัวนี้นากาชินะลูกค้าก็บอกแอดมินเลยว่าจะเอาตัวนี้เอาตัวนากาชิแต่ว่าขับ15นิ้วได้2ใบเหมือนกันนะขับได้เหมือนกันนะลูกค้าราคาเฮียต้อยให้ลูกค้าพิเศษเลยนะคือราคาแต่ก่อนเฮียต้อยขายอยู่ 4,490 แต่นี้เฮียต้อยก็ลดราคาให้ลูกค้าพิเศษเลยนะมันเหลืออย่างละ 3-4 ตัวเองก็ ตอนนี้เฮียต้อยขายให้ลูกค้า 2,990 บาท 2,990 บาทเนี่ยก็คือฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางนะลูกค้านะวันนี้ก็เป็น power เหมือนกันขับ15 นิ้วได้4ใบดอก500 วัตต์นะของปั๊ม3ตัวเนี่ยขับ15 นิ้วได้4ใบเลยกำลังวัตต์ก็1,000 วัตต์นะลูกค้า1,000 วัตต์3ตัวนี้1,000 วัตต์เท่ากันเลยนะอย่าง3ตัวเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นของใหม่ 100% นะแต่ตัวล่างนี่ 100% เลยนะอย่าง2ตัวบนเนี่ยก็ของประมาณ 90% แต่ก็เป็นของที่วางลูกน้องเขาวางอยู่เขาไม่ได้ใส่ถุงพลาสติกไว้อะ ก็วางอยู่ไว้นานแล้วเป็นของ 90%แต่ก็ไม่เป็นไรก็ของเนี่ยก็คือเฮียต้อยรับประกันให้ลูกค้า1ปีอยู่แล้วตัวบนก็เป็นรุ่น DK Music ตัวล่างนี่ก็เป็นของ A1 นะตัวล่างเป็นของ A1 ตัวล่างสุดนี่ก็ NTC นะลูกค้าตัวล่างนะก็3ตัวนี้เราวัตต์เท่ากันนะลูกค้าวัตต์เท่ากันเลยวัตต์เท่ากันเลยก็ราคาแต่ก่อนเฮียต้อยขายอยู่ 4,690 นะ 4,690 แต่ลูกเฮียต้อยลดราคาให้ลูกค้าพิเศษเลยนะ มันเหลือแค่3ตัวลดเหลือ 3,390 บาทก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันนะฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางรับประกันให้ลูกค้าด้วย1ปีไอ้3ตัวนี้มันเหลือรุ่นละตัวเลยนะลูกค้าบอกแอดมินเลยนะว่าจะเอารุ่นไหนจะเอารุ่น DK Music นะเอารุ่น DK Music รุ่น A1 แล้วก็ตัวนี้ฮะตัว NTC นะลูกค้าบอกแอดมินได้เลยเพราะสินค้าเหลือแค่อย่างละตัวเองนะแต่ว่าขับ15นิ้วได้4ใบเหมือนกันกำลังวัตต์เท่ากัน1,000 วัตต์นะลูกค้านะเอารุ่นนี้ลูกค้าถ้าเกิดลูกค้าโทรมาช้าอย่างรุ่นนี้มันหมดไปลูกค้าก็ใช้รุ่นนี้ก็ได้นะรุ่นนี้ก็ได้แล้วเพราะว่าวัตต์มันเท่ากันฮะแผ่นปิ้นมันตัวเดียวกันถ้ารุ่นนี้หมดลูกค้าใช้รุ่นนี้ก็ได้เหมือนกันเพราะว่ากำลังวัตต์มันเท่ากันนะลูกค้าต่างกันที่หน้าตาเท่านั้นเองต่อมาก็จะเป็นรุ่นเป็นรุ่นที่แต่ก่อนนี่เฮียต้อยขายดีมากเลยนะรุ่นนี้แต่เฮียต้อยจะเลิกทำแล้วมันเหลืออยู่แค่นี้นะเป็นของใหม่ 100% นะของใหม่ 100% รับประกันให้ลูกค้า1ปีด้วยก็จะเป็นรุ่นไอ้ตัวนี้จะเป็นแอมบ้านนะลูกค้าเป็นแอมบ้านก็เล่นคาราโอเกะไม้ได้2ตัวนะคาราโอเกะไม้ได้2ตัวเลยนะลูกค้าเป็นแบรนด์นากาชินะตัวนี้มีเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วก็เล่นการ์ด USB ก็ได้นะตัวนี้จะขับ 15 นิ้วได้2ใบตัวนี้เฮียต้อยทำเองทุกอย่างเลยทั้งหม้อแปลงทั้งแผ่นปิ้นเสียบเองทุกอย่างรายละเอียด 100% เฮียต้อยทำเองหมดทุกอย่างเลย ทางโรงงานเฮียต้อยทำเองหมดทุกอย่างเลยแต่เฮียต้อยจะเลิกทำแล้วรุ่นนี้ก็มีเหลืออยู่แค่นี้ มีเหลือเท่าที่ลูกค้าเห็นเนี่ยข้างหลังก็อันนี้จะเป็นมอกของบริษัทนากาชินะพัดลม1ตัวนะอันนี้ก็คือไปต่อสายตู้นะ อันนี้ก็เป็นฟิวตัดนะฟิวตัด ไฟ ฟิวตัดไฟพัดลม1ตัวถ้าลูกค้าไม่ต่อเชื่อมต่อบลูทูธลูกค้าก็ไปซื้อสายนี่สักเส้นหนึ่งนะตามท้องตลาดมีขายเข้าโทรศัพท์เข้าโน้ตบุ๊กเข้าทีวีได้นะตัวนี้ทั้งบลูทูธทั้งใช้สายได้รุ่นนี้จะเป็นรุ่น 947 นะมันจะมีเชื่อมต่อบลูทูธได้แต่ว่ามันจะมีอยู่2ตัวที่ว่ามันเชื่อมต่อบลูทูธไม่ได้แต่ลูกค้าไป ใช้สายได้นะจะเหลือแค่2ตัวที่เชื่อมต่อบลูทูธไม่ได้แต่นอกนั้นที่ลูกค้าเห็นเนี่ย3 4 5 6 7 8 ตัวเนี่ยเชื่อมต่อบลูทูธได้ก็ลูกค้ากดไปที่โหมดเลยนะเป็นของใหม่ 100% เลยนะจะรับประกันให้ลูกค้าด้วย รับประกันให้ลูกค้า1ปีเลยนะลูกค้าก็อย่างรุ่นมีบลูทูธนะ เฮียต้อยขายอยู่ 2,990 บาทนะแต่ตอนนี้เฮียต้อยขายราคาพิเศษให้ลูกค้าเลยนะก็เหลือ 2,290 บาทนะรุ่นนี้เป็นรุ่นมีบลูทูธนะแต่ว่ามันมี2ตัวที่ไม่มีบลูทูธเฮียต้อยจะลดราคาพิเศษให้ลูกค้า 1,990 บาท เหลือ2ตัวนะไม่มีบลูทูธนะไม่มีก็เล่น USB ได้นะรุ่นไม่มีบลูทูธก็เล่น USB ได้เหมือนกัน ถ้าลูกค้าสั่งซื้อนะลูกค้าบอกแอดมินเลยนะเป็นรุ่น 947 นะจะเป็นรุ่น 947 ขับ 15 นิ้วได้2ใบเลยนะบอกแอดมินเลยเอาแอมบ้านเป็นรุ่น 947 นะก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันนะฟรีค่าขนส่งเหมือนกันเก็บเงินปลายทางก็จะเป็นปลีบ้านนะลูกค้าเป็นปลีบ้านที่ลูกค้าเห็นเนี่ยก็มีอยู่แค่นี้นะข้างหน้านี่4ตัวเนี่ยจะไม่มีรุ่นไม่มีบลูทูธ ถ้าลูกค้าจะใช้เชื่อมต่อบลูทูธก็ลูกค้าไปซื้อสายที่ 2 ออก 1อ่ะออก 1 ที่ว่าเป็น 3 อีกข้างหนึ่งเป็น 3.5 ตามท้องตลาดมีขายนะ2ออก 1 นะก็ลูกค้าก็เสียบไปที่ช่องนี้เลยนี่เชื่อมต่อโทรศัพท์ นะลูกค้าก็ไป เชื่อมต่อโทรศัพท์เลยตัวนี้จะเป็นปีบ้านเหลืออยู่4ตัวนะเล่นไม้ได้2ตัวเดียวนะเล่นไม้ได้2ตัวเล่นไม้ได้2ตัวนะเป็นปีบ้านเป็นปีคาราโอเกะเหลือแค่4ตัวอันนี้ก็คือเป็นของใหม่ 100% เลยนะลูกค้าที่ลูกค้าเห็นนี่ก็สินค้าอยู่ในสต็อกมันหลงอยู่ฮะหลงอยู่แต่วันนี้ก็ไปเจอมาอยู่4ตัวเป็นของใหม่ 100% เลยนะรุ่นไม่มีบลูทูธราคาจริงๆมัน 1,990 บาทนะแต่เฮียต้อยลดราคาให้พิเศษเลยนะเหลือตัวละ 1,000 บาท 1,000 บาทเลยนะเหลือตัวละ 1,000 บาทก็ราคาพิเศษเลยนะก็รับประกันให้ลูกค้า1ปีนะรับประกันให้ลูกค้า1ปีด้วยฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางส่วนข้างหลังเนี่ยข้างหลังก็เหลืออยู่3 4 5 6 7 8 3 4 5 6 7 8 ตัวฮะเหลือจะ8ตัวก็เป็นของใหม่ 100% นะของใหม่ของอยู่ในสต็อกเป็นรุ่นมีบลูทูธนะรุ่นเชื่อมต่อบลูทูธได้อันนี้เชื่อมต่อบลูทูธเข้าไปเลยนะลูกค้าอันนี้ก็คือรุ่นนี้กดไปที่โหมดเลยนะเชื่อมต่อบลูทูธก็เล่นการ์ด USB ได้นะเล่นการ์ด USB ได้ก็เล่นไม้ได้2ตัวนะเป็นคาราโอเกะลูกค้าเป็นคาราโอเกะนะเป็นของอยู่ในสต็อกนะลูกค้ารับประกันให้ลูกค้าอยู่1ปีนะรับประกันให้ลูกค้า1ปีด้วยนะราคาเฮียต้อยขายอยู่แต่ก่อนก็ 2,290 บาทแต่เฮียต้อยลดราคาลูกค้าพิเศษเลยนะเหลือ 1,600 1,600 นะก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันเก็บเงินปลายทางรับประกันให้ลูกค้าด้วยนะ1ปีที่ลูกค้าเห็นเนี่ยมันมีหลายยี่ห้อนะมีหลายยี่ห้อเลยแต่ว่าฟังก์ชันเนี่ยจะเหมือนกันหมดเลยเชื่อมต่อบลูทูธได้เหมือนกัน ฟังก์ชันเล่นทุกปุ่มเนี่ยก็เล่นเหมือนกันหมดเลยนะลูกค้าถ้าลูกค้าสั่งมาก็เฮียก็คะให้แล้วกันนะใส่กล่องมาให้เรียบร้อยเลยถ้าไม่มีบลูทูธเหลืออยู่4ตัวนะเหลืออยู่4ตัวเนี่ยราคาก็ 1,990 บาทแต่ไม่มีบลูทูธนะตอนนี้ลดราคาให้เหลือราคาตัวละ 1,000 บาทนะลูกค้าถ้ารุ่นมีบลูทูธ รุ่นมีบลูทูธก็ราคาจริงๆมัน 2,290 บาทตอนนี้เฮียต้อยลดราคาลูกค้าพิเศษเลยเหลือ 1,600 บาทฟรีค่าขนส่งเหมือนกันเก็บเงินปลายทางรับประกันให้ลูกค้าด้วย1ปี MBA นะลูกค้าจะเป็นแอมบ้านแอมบ้านเหมือนกันแอมบ้านเหมือนกันนะก็รุ่นนี้ก็เป็นขับ12นิ้วตู้12นิ้วได้2ใบลูกค้า12นิ้วได้2ใบอันนี้ก็ใหม่กิ๊ก 100% เลยฮะใหม่กิ๊ก 100% เลยรับประกันให้ลูกค้า1ปีด้วย USB ก็ได้นะเชื่อมต่อบลูทูธก็ได้ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่แล้วเชื่อมต่อบลูทูธได้แต่เฮียต้อยก็จะมาลดราคาให้ลูกค้าข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ฮะลูกค้า ข้างหลังก็ยังมีมอกด้วยนะอันนี้ต่อสายลำโพงนะลูกค้าไปเชื่อมไปต่อสายลำโพงบวกลบอันนี้ใช้ไมค์ได้2ตัวนะไมค์ตัวที่1ไมค์ตัวที่2อันนี้ของไมค์หมดเลยนะอันนี้ปุ่มไมค์ตัวนี้ก็เป็นปุ่มของเสียงสามตัวนี้นะเป็นเบสนะตัวนี้เป็นเบสนะ volume ตัวนี้เป็นเบสนะ แล้วก็กลางแหลม แล้วก็ตัวนี้เป็น balance นะลูกค้า นี่ก็เป็น volume ของเสียงเป็น master ของเสียงนะ master ตัวนี้เป็น master ปุ่มเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะ ลูกค้ากดเข้าไปเลยเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะลูกค้าของใหม่กิ๊กเกิน 100%เลยนะ อยู่ในกล่องนี้เลยฮะยังไม่ได้แกะเนี่ยลูกน้องก็จัดระเบียบที่สต็อกออกมาก็เป็นอย่างเงี้ย ก็เฮียต้อยก็มาจัดเอามาให้ลูกค้าใช้เลยดีกว่าแต่ก่อนนี่ราคาจริง ๆ มัน1,600นะลูกค้า1,600แต่เฮียต้อยให้ราคาลูกค้าเป็นพิเศษเลยนะ ลูกค้าพิเศษเลยนะ990 บาท 990 บาทก็รับประกัน 1 ปีด้วยนะรับประกัน 1 ปี ใหม่ 100%ฮะรับประกัน 1 ปี ก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันนะฟรีค่าขนส่ง เก็บเงินปลายทาง ก็มีเท่าที่เห็นเนี่ยมีเท่าที่อย่างประมาณ 20 ตัวนี่แหละเท่าที่ลูกค้าเห็นเนี่ยถ้าลูกค้าสั่งซื้ออยากได้นะ ลูกค้าบอกแอดมินเลยนะ บอกว่าลูกค้าเอารุ่น MBA i9 นะ รุ่นนี้นะเป็นเขาเรียกรุ่น i9 ลูกค้าบอกแอดมินได้เลย บอกเอา i9 เลยนะ 990 บาทนะ ขับ 12 นิ้วได้ 2 ใบเลยนะเดี๋ยวต้องรับประกันให้เรื่องไอ้เรื่องเสียงนะก็990 บาท ขับ 12 นิ้วได้ 2 ใบ ก็ถัดมาก็เป็นขยายบ้านก็ได้นะ แล้วขยายบ้านก็ได้ จะมีสายไฟเสียบ สายไฟเสียบ สายไฟเนี่ยเอาไว้เสียบไฟบ้านนะ ไฟ2 220 โวลต์อ่ะ ไฟบ้านอ่ะ พูดถึงไฟบ้านนะ เป็นขยายบ้าน 10 นิ้วได้ 2 ใบนะ ตู้ 10 นิ้วได้ 2 ใบ 10 นิ้วได้ 2 ใบก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะลูกค้า USB ก็ได้นะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ USB ได้เล่นไมค์ได้ 2 ตัวนะ เป็นขยายรถก็ได้ ถ้าขยายรถขยายขายผัก ขยายขายกับข้าวก็ได้นะ ตามรถก็จะมีไฟ DC นะ ตัวนี้จะเป็น DC นะลูกค้า DC 12 โวลต์ เอาไปใช้ในรถได้นะ AM FM ก็ได้นะลูกค้า มีเสา ใช้สายอย่างนี้ก็ได้นะ ใช้สาย 3.5 เสียบเข้าไปที่ข้างหลังนี่ฮะลูกค้า แล้วก็ไปใช้สายโทรศัพท์ ใช้สายโทรศัพท์โน้ตบุ๊กได้หมดเลยฮะลูกค้า ตัวนี้เป็นของใหม่ 100%นะแล้วก็มีเท่าที่ลูกค้าเห็นเนี่ย มีเท่าที่ลูกค้าเห็นนี่แหละ ของใหม่ 100%นะลูกค้า ตัวนี้ราคาแต่ก่อนเฮียต้อยขายอยู่1,800นะ เฮียต้อยขายอยู่1,800ตอนนี้ขายให้ลูกค้าพิเศษเลยนะ890 บาท รับประกันให้ลูกค้าด้วยนะ1 ปี ก็890 บาทก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกัน เก็บเงินปลายทางนะลูกค้า ขับ 10 นิ้วได้ 2 ใบนะ 10 นิ้วได้ 2 ใบ เป็นขยายรถก็ได้ อะไรก็ได้นะ ขายผักก็ได้ ขายกับข้าวก็ได้ เป็นรุ่นนะ AV ตอง2นะ XKG ตอง2เป็นรุ่น AV XKG AV ตอง2นะ ลูกค้าบอกแอดมินเลยนะ อย่างไมค์ตัวเนี้ยเป็นตัวพิเศษเลย ก็เก็บไว้ในสต็อกเหมือนกัน เป็นของใหม่เหมือนกันนะ ก็เฮียก็ไม่เคยเอาไมค์มาลดราคาให้ลูกค้าเลยนะ เป็นไมค์แต่ก่อนเฮียต้อยขายอยู่เนี่ย ตัวนี้ขายอยู่ 4,490 ที่เฮียต้อยเคยรีวิวเนี่ย ก็คือตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยตอนนี้มันเป็นของใหม่นะลูกค้า ไม่ใช่ของเก่านะ ของใหม่นะ ของใหม่เฮียต้อยจะขายให้ลูกค้าพิเศษเลย ขายเนี่ยลูกค้าพิเศษเลย 2,990 นะลูกค้า เป็นตัวนี้เป็นพิเศษเลยนะ มันพอดีอยู่ในห้องทำงานของเฮีย ก็อยู่ในห้องทำงานของเฮียเนี่ย 2,990 บาทนะพร้อมกล่องอย่างเงี้ยเป็นไมค์ลอยเป็นไมค์รับสัญญาณได้100 เมตรเลยนะลูกค้าที่เฮียต้อยเคยติด rack ในชุดเนี่ยก็คือตัวนี้ตัวเดียวนะก็มีสายสัญญาณให้อันนี้เป็นหู นะหูเนี่ยหูก็ยังไม่ได้แกะเลยนะของยังไม่ได้ใช้ นะก็คือขายให้ราคาพิเศษอันนี้ก็เป็นปลอกพอดีมันอยู่ในห้องของเฮียไงในห้องทำงานของเฮียตั้งไว้ก็ตั้งไว้อย่างเงี้ยไม่ได้เข้ากล่องกล่องก็ไม่ได้เข้ากล่องอลูมิเนียมอาจจะขึ้นสนิมนิดหน่อยแต่ข้างในนี่เป็นของใหม่ 100% เลยนะฮะเฮียลดราคาให้ลูกค้าพิเศษเลย 2,990 บาทนะมีตัวเดียวนะมีตัวเดียวเหมือนกันก็รับการให้ลูกค้าเหมือนกันนะรับการให้1 ปีลูกค้าไปใช้มีปัญหาก็ส่งมาซ่อมเฮียไส้ซ่อมฟรีเลยนะ1 ปีนะรับประกันให้ลูกค้า1 ปีอยากได้ลูกค้าบอกแอดมินเลยนะเอาไมค์ลอยคู่ตัวละ 2,000 ตัวละ 2,990 ที่เฮียต้อยลดราคาเนี่ยลูกค้าบอกแอดมินเลยนะเอาไมค์ลอยคู่ราคา 2,990 บาทที่เฮียต้อยมาลดราคาเนี่ย